And imagine a utopia. Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside.
สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาสตูดิโอแล้วกัน วันนี้ก็ขออนุญาตมาทำตามสัญญานะครับผมกับการ review tv series ก็คือซีรีส์ The Boys ในซีซั่นที่ 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็แบบว่าไม่มีการ spoil ในส่วนของเนื้อหาสำคัญแล้วกันนะผมเพราะว่าตัวของคลิป spoil ผมก็ขออนุญาตแยกไปอีกตัวของคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะผมสำหรับ tv series ที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวของช่วงนี้นะครับผมเพราะว่ามีการแบบว่าเลื่อนภาพยนตร์หลายเรื่องไป ก็ลองมาดูในตัวของ TV series เรื่อง The Boys ซึ่งดำเนินมาในตัวของซีซั่นที่ 2 แล้วนะผมแล้วก็ฉายผ่านAmazon Prime แล้วก็น่าจะเป็นเรือธงสำคัญสำหรับตัวของสตรีมมิ่งของ Amazon Prime ด้วยอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตัวของ tv series เรื่อง The Boys ก็ดำเนินมาในตัวของซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ใครที่แบบว่าติดตามชมมาก่อนในตัวของซีรีส์ The Boys ในซีซั่นแรกมาซีซั่นที่ 2 ก็ค่อนข้างที่แบบว่าโอ้โหต่อยอดเนื้อเรื่องกันแบบว่าชัดเจนเลยอย่างนี้นะผมแล้วก็เขาได้ประกาศสร้างในตัวของซีซั่นที่ 3 ออกมาด้วยอย่างนี้นะครับผมในตัวของ The Boys แล้วกัน แล้วก็มีแบบว่า side story หรือว่าการเพิ่มตัวละคร เกี่ยวกับในจักรวาลของ The Boys เข้ามาเยอะพอสมควรอย่างนี้นะครับผมอ่ะ ถ้าว่าจะพูดอย่างนั้นก็ต้องเรียกได้ว่าถ้าใครที่ไม่เคยดูในตัวของซีรีส์เรื่อง The Boys มาก่อนนี่ผมก็ต้องบอกว่าถ้าคนที่มาดูซีรีส์ ในซีซั่นที่ 2 เลยอย่างนี้นะผมก็ต้องบอกว่าผมอยากให้แนะนำนะครับผมให้ไปดูในซีซั่นแรกกันก่อนอย่างเงี้ยผมว่าเนื้อเรื่องมันมาเป็นมายังไง ก็คือมีจำนวนตอนประมาณ 8 ตอนละกันตอนละเกือบชั่วโมงอย่างนี้นะผมแล้วค่อยมาดูซีซั่นที่ 2 แต่สำหรับใครที่แบบว่าโอ้โหมาดูซีซั่นที่ 2 เลยซีซั่นที่ 1 ไม่ได้มาดูอย่างนี้ก็ตัวของซีรีส์ก็ได้มีการ recap ไว้ก็คือมันจะมีฉากต่างๆ ที่อาจสรุปเนื้อเรื่องแต่ละฉากแต่ละฉากนี้มาให้พอสมควรนี้ก็ดูซีซั่นที่ 2 เลยก็ได้อย่างนี้นะผมแต่พูดถึงว่าในตัวของจักรวาล The Boys อย่างนี้ผมก็ต้องเรียกว่าเป็นการตีความใหม่ๆเกี่ยวกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เพราะว่าคุณอาจจะเห็นแบบว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าในตัวของ trailer ต่างๆเนี่ยแบบว่าเฮ้ยทำไมเขามีพลังคล้ายๆซูเปอร์แมนหรือว่ามีพลังคล้ายๆแบบ พวกแบทแมนอย่างนี้ หรือว่าจะเป็น Wonder Woman หรือว่าจะเป็นคล้ายๆฮีโร่ The Flash อย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าตัวของ The Boy เนี่ยสร้างมาจาก comic แล้วกันนะครับผมทำว่าสรุป แบบว่าสั้นๆ ตรงนี้ก็คือสร้างมาจาก comic แล้วเขาเป็นการตีความใหม่ๆว่าตัวของ ซูเปอร์ฮีโร่ในตัวของ The Boy เนี่ยก็มีนิสัยหรือว่ามีพฤติกรรมที่อาจจะเป็นการมองอีกมุมหนึ่งในตัวของซีรีส์เหล่าฮีโร่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าดี 100%ประมาณนั้นอย่างนี้นะครับผมอ่ะ แนะนำมาขนาดนั้นแล้วก็ขออนุญาตแนะนำในตัวของซีรีส์สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวคือซีรีส์ The Boys ในซีซั่นที่ 2 ก็ยังใช้นักแสดงนี่ผมขออนุญาตแนะนำในตัวของนักแสดงกันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่านักแสดงก็ยังใช้นักแสดงใน ซีซั่นที่ 1 ก็กลับมารับบทในซีซั่นที่ 2 อย่างนี้นะผมอย่างเช่นตัวของคุณ Karl Urban อย่างนี้รับบทเป็นบิลลี่บูเชอร์อย่างนี้นะผมในอยู่ในแก๊งของ The Boys ที่แบบว่าออกไล่ล่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นคุณแจ็คแควดอย่างนี้นะครับผม รับบทเป็นฮิวอี้แคมเบลก็คือใน ซีซั่นที่ 1 เขาก็สูญเสียตัวของแฟนสาวไปอย่างนี้แล้วเขาก็มาร่วมแก๊งกับ The Boys แล้วกันนะผมซีซั่นที่ 2 ก็ยังรับบทเป็นฮิวอี้เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ หรือว่ามาเหล่า The Seven กันสักนิดนึงนะผมก็คือตัวของ คุณเอริน มาริ อารีอย่างนี้มาริอาทีอย่างนี้นะครับผมรับบทเป็นสตาร์ไลท์อยู่ในกลุ่ม The Seven แล้วกันก็เป็นสาวมีพลังพิเศษอย่างนี้ปล่อยไฟปล่อยแสง ออกมาจากมือได้อย่างนี้นะครับหรือจะเป็นตัวหัวเรือธงสำหรับเหล่า The Seven หรือว่าเหล่าฮีโร่แล้วกันก็คือตัวของโฮมแลนเดอร์อย่างนี้นะครับรับบทโดยคุณแอนโทนีสตาร์ก็คือคนที่รับบทในซีซั่นแรกมาแล้วอย่างนี้หรือจะเป็นการเพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่นี่ ก็คือเพิ่มเหล่าตัวละครที่เด่นๆเข้ามาที่เราเห็นในตัวของ trailer เลยอย่างนี้ก็คือตัวของ Stormfront นั่นเองอย่างนี้นะครับผมก็คือคุณ อาญาแคชอย่างนี้มารับบทเป็น Stormfront แล้วกันนะผมสาวพลังไฟฟ้าอย่างนี้นะครับผมในซีซั่นที่ 2 ก็เพิ่มตัวละครเข้ามาด้วยอย่างนี้นะครับผมอ่ะ เขาก็เล่าประมาณนั้นถ้าจะพูดถึงThe Boys ในซีซั่นที่ 2 นี้นะครับผมก็ถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องย่อๆเลยก็ จะเป็นการต่อยอดจากซีซั่นที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นปมประเด็นในซีซั่นที่ 1 ที่เขาเล่นไว้ พอสมควรแล้วพอมาซีซั่นที่ 2 ก็จะเป็นการคลายปมประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวของบิลลี่บูชเชอร์อย่างนี้เกี่ยวกับภรรยาของเขาอย่างนี้นะครับหรือจะเป็น ตัวละครที่เพิ่มมาใหม่อย่างตัวของ Stormfront ก็มีบทบาทเยอะพอสมควรในตัวของซีซั่นที่ 2สำหรับเหล่าซีรีส์ The Boys อย่างนี้นะครับผมหรือว่าความสัมพันธ์ของตัวละครพัฒนาการของตัวละครต่างๆนี้เราอาจจะได้เห็นตัวของ The Boys อย่างเงี้ยผมทีมแตกแล้วค่อยมารวมกันใหม่หรือว่าตัวของเรา The Seven ก็อาจจะรวมทีมได้บางส่วนแล้วล่ะแต่พูดถึงอาจจะทีมแตกก็ได้นี่แหละคือพัฒนาการของซีซั่นที่ 2 แล้วก็มีการปูไปถึงซีซั่นที่ 3 อย่างนี้นะครับผมถ้าว่าเนื้อเรื่องย่อก็จะสานต่อในตัวของซีซั่นแรกมาพอสมควรอย่างนี้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่เคยดูในตัวของ The Boys มาก่อนก็ถ้าว่าเอาคร่าวๆเลยก็คือเราจะเห็นมุมมองในตัวของซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมซูเปอร์ฮีโร่อย่างเช่นตัวของ โฮมแลนเดอร์อย่างนี้ก็จะไปก๊อปปี้นะครับผมก๊อปปี้มาจากซูเปอร์แมนอย่างนี้หรือว่าจะเป็น A-Train นี่ก็ก๊อปปี้มาจาก The Flash อย่างนี้หรือว่า Queen Maeve ก็ก๊อปปี้มาจาก Wonder Woman หรือว่าก๊อปปี้มาจากซูเปอร์ฮีโร่หลายๆคนแล้วกันแต่พูดถึงว่าสิ่งที่มันแปลกออกไปก็คือการตีความว่าซูเปอร์ฮีโร่นี่เขาก็ไม่ได้ว่า เป็นสุภาพบุรุษยอดคนอะไรขนาดนั้น แต่ก็พูดถึงว่าเขาก็มีมุมที่อาจจะแบบว่าเฮ้ยมีมุมที่ไม่ได้ว่าดีขนาดนั้นนี้ หรือว่าทัศนคติแย่ๆจากเขาแล้วกันนะผม อันนี้คือพูดถึงว่าเฮ้ยทำไมตัวของซีรีส์เรื่อง The Boys เนี่ยทำไมมันได้รับความนิยมในซีซั่นแรกแน่นอนว่ามันตีความแตกต่างออกไปจากตัวของ Marvel หรือว่า DC ที่เป็นตลาดของซูเปอร์ฮีโร่หลักเลยอย่างนี้นะครับผมอ่ะทีนี้จะพอพูดถึงความรู้สึกหลังชมสำหรับผมนะครับผมความรู้สึกสำหรับผมแบบไม่ spoil นะขออนุญาตว่าพูดไม่ spoil แล้วกัน ว่าซีซั่นนี้นะผมซีซั่นที่2นี่ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเป็นการสานต่อไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครพัฒนาการของตัวละครต่างๆนี้นะครับผมว่าจากซีซั่นที่1นี่มาซีซั่นที่2ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ตามบทบาท หรือว่ายังคงเอกลักษณ์ของซีซั่น1ไว้ไม่ว่าจะเป็นฉากเรทอาร์ฉากระเบิดหัวฉากเลือดสาดแขนขาดหัวขาดนี้ก็ยังคงได้ครบประเด็นเหมือนเดิมสำหรับซีซั่นที่2หรือว่าจะเป็น ฉากต่างๆนี้นะผมหรือว่าตัวละครต่างๆที่เราเห็นก็แน่นอนว่ากลับมาเล่นในซีซั่นที่2ด้วย และก็มีบทบาทไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปมประเด็นดราม่าพัฒนาการของตัวละครตัวละครที่เพิ่มมาใหม่ก็ค่อนข้างที่จะปั่นหัว ผมเรียกว่าปั่นหัวแล้วกันแน่นอนนะครับผมปั่นหัวของเรา The Seven เนี่ยโอ้โหก็ต้องเรียกได้ว่าเฮ้ยแหมน่าสนใจพอสมควรสำหรับตัวของซีซั่นที่2นี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นฉาก CG แล้วกันถ้าเป็นว่าจะพูดถึงฉาก CG หรือว่าฉากแอคชั่นอะไรต่างๆ ก็ยังครบถ้วนครบประเด็นไว้ หรือว่าแม้กระทั่งบทพูดอย่างนี้แหละครับผมว่ามันจะมีการแปลซับข้างล่างแต่บทพูดเนี่ยผมรู้สึกได้ว่าแม้แต่ฝรั่งเนี่ยก็ต้องพูดเรียกว่าคำหยาบเยอะพอสมควร ก็ต้องแนะนำในตัวของคนที่มาดูด้วยอย่างนี้นะครับผมว่าอาจจะต้องแนะนำในส่วนนั้นไว้ก็ยังครบองค์ประกอบหรือว่าครบองค์ประเด็นในตัวของซีซั่นแรกไว้เยอะพอสมควรแล้วก็มีการสานต่อปมประเด็นในซีซั่นต่อไปก็คือซีซั่น3ด้วยอย่างนี้นะผมแต่สำหรับผมว่าความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะอย่างนี้นะครับผมว่าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันว่า ในตัวของซีซั่นที่2อาจจะดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างที่จะช้ากว่า ขออนุญาตพูดถึงว่าเปรียบเทียบกันสักนิดหนึ่งว่าซีซั่น1นี่มันเหมือนแบบว่าจัดเต็มมาแล้วนะมันเหมือนเป็นการวัดดวงสำหรับตัวของ Amazon Prime เพราะว่าตัวของ The Boys ก็ค่อนข้างถ้าว่าพูดถึงเนื้อเรื่องใน comic ก็ค่อนข้างที่จะเรท R และรุนแรงพอสมควร แต่ทีนี้พอมาทำเป็นซีรีส์อย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นการตีความหรือว่าเป็นแบบว่าการใส่จัดเต็มเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเสี่ยงดวงอะว่า The Boys เนี่ยมันตีความได้ออกไปจากตัวของ Marvel หรือ DC อย่างนี้ว่าเฮ้ยมันจะมีมุมมืดๆอะ Dark Series ประมาณนั้นอย่างนี้นะผมของเราซูเปอร์ฮีโร่แล้วกัน มันเหมือนเป็นการจัดเต็มไว้ละสำหรับซีซั่น1คือใส่เต็มที่แล้วว่ามันถ้ามันไม่ดีก็คือไม่ทำต่อ แต่ถ้ามันดีเราก็จะสานต่อ แต่พอมาซีซั่นที่2เนี่ยค่อนข้างที่จะเนื้อเรื่องค่อนข้าง หรือว่าการดำเนินตัวละครหรือพัฒนาการของตัวละครในตัวของต้น EP หรือว่า ต้นเรื่องก็คือมันมี 8 ตอนแล้วกัน EP 1 หรือว่าตอนที่ 1 ถึงตอนประมาณตอนที่ 3 อย่างนี้ เนื้อเรื่องค่อนข้างจะไม่เดิน ต้องพูดว่าอย่างนั้นผมว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะช้าทิ้งปมประเด็นไว้ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็มาจัด จบด้วยแบบว่าฉากเรท R หรือว่ามีการระเบิดสมองอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นอย่างนี้นะผมแต่เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะช้ากว่าในตัวของซีซั่นแรกอันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบกันสักนิดนึงอย่างนี้นะผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าข้อเสียมากแต่พูดถึงว่าในตัวของซีซั่นแรกนี่มันเหมือนมันจับเต็มไว้แล้วมันใส่เต็ม max ไว้เลยอย่างนี้ถ้าดีก็ทำต่อถ้าไม่ดีก็จบเลิกอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้พอมาซีซั่นที่2แบบว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จจากซีซั่นแรกมาทีนี้ก็เขาอาจจะทำเนื้อเรื่องให้มันค่อนข้างช้าแล้วก็ยืดออกไปก็คือมันมีประกาศสร้างซีซั่นที่3ด้วยอย่างนี้นะครับผมก็นี่แหละก็ถามความรู้สึกสำหรับผมแต่ก็ยังคงพบองค์ ประเด็นหลักๆไว้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวละครโฮมแลนเดอร์อย่างนี้นะครับผมลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นการเพิ่มดราม่าในตัวของ บิลลี่บูชเชอร์เข้ามาแต่พูดถึงว่าบทบาทของตัวละคร ที่ในซีซั่นที่1ก็บางคนก็อาจจะลดลงไปอย่างเช่นฮิวอี้นี่ก็ลดลงไปเลยอย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนั้นหรือว่าจะเป็นตัวละคร Stormfront พูดอีกนิดนึงนะผมว่าตัวละคร Stormfront นี่ก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทกับเหล่า The Seven ละกันเข้ามาปั่นหัวประมาณนั้นอย่างนี้นะครับผมก็ต้องลองไปลุ้นกันดูอย่างนี้นะครับถ้าพูดถึงความรู้สึกเราชมสำหรับผมแบบไม่ spoil เลยอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังดีงามเหมือนเดิมแต่พูดถึงก็อาจจะเนื้อเรื่องดำเนินช้าไปอย่างนี้แล้วก็ใส่ฉากเรท R เข้ามาแต่ฉากแอคชั่นก็ยังดีเหมือนเดิมอย่างนี้นะผมปมประเด็นที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่พูดถึงว่าถ้าเทียบกับซีซั่นแรกผมชอบซีซั่นแรกมากกว่ามันอาจจะเร็วทันใจวัยรุ่นประมาณนั้นอย่างนี้นะครับผมอ่ะ ทีนี้การ review ผมก็ขออนุญาตพูดถึงข้อดีกันก่อนข้อดีในตัวของ The Boys ในซีซั่นที่2 นี้นะครับผมข้อดีอย่างแรกก็เหมือนที่ผมบอกไปเลยนะครับผมว่ายังคงเอกลักษณ์ในตัวของซีซั่นแรกไว้อย่างครบถ้วนอย่างเช่นฉากเรท R อย่างนี้นะผมหรือว่า ฉากแบบว่าระเบิดสมองเผาอะไรต่างๆอย่างนี้นะผมหรือว่า คำหยาบนี่ก็ค่อนข้างที่จะตรงพอสมควรอย่างนี้นะครับผมก็ยังคง ครบองค์ประกอบไว้เยอะพอสมควรหรือว่าตัวละครเก่าๆก็ยังทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคอย่างนี้นะผมก็คือตัวละครที่คนที่มาแสดงแต่ละคนก็ยังทำแบบว่าการแสดงได้ค่อนข้างดีเลยอย่างนี้นะผมค่อนข้างชอบเลยอย่างนี้อย่างเช่นตัวละครที่ ผมอาจจะชอบ เพิ่มมากขึ้นก็คือตรงของละครของ Homelander เนี่ยเขาแสดงสีหน้าอารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรในซีซั่นที่2นี้ซีซั่นแรกก็แสดงดีพอมาซีซั่นที่2ก็ยังโอเคอยู่หรือว่าเพิ่มเนื้อเรื่องของตัวของ Butcher เข้าไปก็ค่อนข้างโอเคอย่างนี้แหละครับผมอ่ะ ประมาณนั้นแล้วกันแล้วก็เป็นการสานต่อหรือว่าเป็นการแบบว่าคลายปมประเด็นในตัวของซีซั่นแรก หลายๆประเด็นอย่างเช่นตัวขององค์กร Watch อย่างนี้เราก็ได้จะรู้ว่าพัฒนาการเขามียังไงเขาทำ สิ่งไม่ดีอะไรไว้บ้างอย่างนี้นะผมหรือว่าตัวละคร Stormfront ที่เข้ามาเพิ่มมาเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะสานต่อจากซีซั่นแรกพอสมควรเลยอย่างนี้นะผมแล้วก็แน่นอนว่าเขาเพิ่มดราม่าพัฒนาการของตัวละครก็ยังดีเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบพอสมควรหรือว่าอย่างนี้นะครับผมก็มีฉากว่าเฮ้ยอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ ทีนี้ขออนุญาตพูดถึง ในตัวของ ข้อเสียกันสักนิดหนึ่งอย่างนี้นะผมโอ้โหพูดถึงข้อดีมาก็เหมือนที่ผมบรรยายไปยาวเลยอย่างนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ขออนุญาตพูดถึงข้อเสียนิดนึงว่าเฮ้ยสำหรับ tv series โอ้โหระดับแบบว่า Rotten Tomato ให้คะแนนแบบ มะเขือสดขนาดนั้นหรือว่าตัวของIMDb ให้คะแนนไว้ถือว่าสูงพอสมควรอย่างนี้นะผมว่าโอ้โหจะมาพูดถึงข้อเสียอะไรขนาดนั้นก็ขออนุญาตพูดถึงอีกมุมนึงแล้วกันแน่นอนนะผมว่าขออนุญาตพูดถึงอีกมุมนึงในตัวของซีรีส์ The Boys ในซีซั่นที่2สักนิดหนึ่งอย่างนี้นะผมไม่ใช่แบบว่า ซีรีส์จะแบบโอ้โหดีขนาดนั้นดีขนาดนี้แต่ถ้าเราไม่ได้มองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะยังไม่ได้พูดถึงครอบคลุมไปอย่างนี้อย่างแรกเลยนะผมก็เป็น สิ่งที่ผมต้องแนะนำแล้วกันนะผมไม่ใช่ว่าข้อเสียขนาดนั้นแต่พอพูดถึงต้องแนะนำว่าซีรีส์นี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับเด็กอย่างนี้นะผมก็ต้อง18บวกขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นฉากเรท R หรือว่าฉาก หัวขาดแขนขาดนี้หรือว่าคำหยาบที่เขาพูดมาก็ค่อนข้างที่จะต้องมีผู้ปกครองแนะนำคนที่ดูด้วยอย่างนี้นะผมหรือว่าคนที่มีอายุที่ถึงไปว่าอาจจะไม่แนะนำพอสมควรเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเรท R อย่างนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบรรยายไปเหมือนในตอนความรู้สึกหลังชมแล้วกันว่าเนื้อเรื่องมันออกจะยืด พอสมควรนี่ก็คือมันจุดติดช้านะก็คือจุดที่พีคมันจะช้ากว่าซีซั่นแรกนี้ซีซั่นแรกแบบว่าเฮ้ยฟังไปพูดไปอย่างนี้แล้วก็มาตัดด้วยฉากแบบเรท R หรือว่าโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่างนี้ประมาณนั้นแต่พอมาซีซั่นที่2ในตัวของ EP ต้นๆก็คือตอนแรกๆอย่างนี้มันมีอยู่8ตอนนี้ก็ EP ต้นๆค่อนข้างที่จะช้าก็คือเป็นการยืดเนื้อเรื่องออกไปเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะไม่เดินแค่เป็นการหยอดปมประเด็นอย่างนี้แต่พอมาท้ายๆเนี่ยก็ยังพีคออกเหมือนเดิมแล้วก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับผมก็คือมันจุดติดช้าไปนิดนึงอย่างนี้นะผมเพราะว่าซีซั่นที่2มันทยอยค่อยออกทยอยออกทีละตอนแล้วกันนะผมเพราะว่าตัวของซีซั่นที่2นี่ก็คือมันจะออกมารวด3ตอนแรกแล้วก็ฉายแบบว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์อย่างนี้คือประมาณ5ตอนสุดท้ายเนี่ยมาฉายสัปดาห์ต่อสัปดาห์มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องนี่ผมก็ต้องรู้สึกว่ามันช้าด้วยอย่างนี้นะผมว่าอาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นหรือว่าเป็นความตั้งใจของตัวของซีรีส์แล้วกันว่าเขา ตั้งใจที่จะยืดออกไปอย่างนี้ให้เพิ่มเนื้อเรื่องของไปโดยแบบว่าเฮ้ยบางอย่างก็ยังไม่คลายปมประเด็นหรือว่าบางอย่างประเด็นที่มันเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่อาจจะยังไม่คลายปมประเด็นอย่างนี้หรือว่าบางตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเข้ามาแล้วก็ตายไปเลย <laughs> อะไรประมาณนั้นอย่างนี้แน่นอนนะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับข้อเสียแล้วกันถ้าว่าจะพูดถึงผมก็ ขออนุญาตว่ามันก็ประมาณนี้ในการ review สำหรับผมแล้วกันนะครับผมว่าในซีรีส์เรื่อง The Boys ก็ยังคงความดีงามไว้อยู่ในซีซั่นที่2แต่แน่นอนว่าใครที่ชอบแบบว่าซีซั่นที่1มาแล้วมาดูซีซั่นที่2ก็ยังจะคงชอบอยู่คงได้ตามมาตรฐานแต่พูดถึงว่าเนื้อเรื่องอาจจะช้าไปพอสมควรนี้กว่าจะเดินเรื่องไปกว่าจะเพิ่มตัวละครใหม่อาจจะตัวละครใหม่เข้ามาไม่กี่ตอนนี้แล้วก็ตายอย่างนี้ประมาณนั้นแล้วกันนะผมอ่ะสำหรับ tv series เรื่อง The Boys ก็ลองไปดูกันสักนิดนึงนะผมนี่คือความรู้สึกส่วนตัวสำหรับผมที่ชมในตัวของซีรีส์เรื่อง The Boys ไม่ว่าจะเป็นซีซั่น1แล้วก็มาซีซั่น2แล้วก็คงยังดีงามเหมือนเดิมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมชื่นชอบพอสมควรนี้เป็นการตีความใหม่ๆสำหรับเหล่าจักรวาลฮีโร่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ว่าเป็นคนดี ตามที่ว่าคุณเห็นแล้วกันนะผมเขาอาจจะมีนิสัยแย่ๆหรือว่าอาจจะมีความชั่วความเลวอย่างนี้ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็เป็นการสมคบคิดเกี่ยวกับการคอร์รัปชันเกี่ยวกับผลประโยชน์ในตัวของบริษัทบริษัทหนึ่งเพื่อจะโปรโมทในตัวของซูเปอร์ฮีโร่มาเป็นเรือธงเพื่อจะทำธุรกิจกันประมาณนั้นอย่างนี้สำหรับตัวของซีรีส์เรื่อง The Boys ในซีซั่นที่ 2 แล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมขออนุญาตไม่ให้คะแนนแล้วกันเพราะตัวของผมเองก็ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เยอะพอสมควรเพราะว่าถ้าสมมติให้คะแนนก็อาจจะเป็นว่าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับผมชอบถ้าสมมติบอกว่าเฮ้ยให้คะแนนเยอะเกินไปอย่างนี้อวยหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นหรือว่าโอ้โห ทำไมคะแนนมันน้อยจังแบบว่าเฮ้ยคะแนนนี้ มันเยอะเกินไปอย่างนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าขออนุญาตไม่ให้คะแนนแล้วกันแต่พูดถึงข้อดีข้อเสียเหมือนที่ผมบอกไปอย่างนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้อย่างนี้นะผมสำหรับ tv series เรื่อง The Boys ในซีซั่นที่ 2 ที่ผมจะ review ไว้ส่วนคลิป spoil ก็เดี๋ยวขออนุญาต ยกยอดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะผมเพราะว่าอาจจะทำให้คลิปตัวนี้ยาวไปก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วกันนะผมวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบไลค์ช่วยกดแชร์ใครใจดีก็ Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวสำหรับผมในการดูซีรีส์เรื่อง The Boys ในซีซั่นที่ 2 ก็ยังโอเคเหมือนเดิมแต่ก็ค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงสำหรับซีซั่นที่ 2 นี้ส่วนซีซั่นที่ 3 ถ้าออกมาตอนไหนเดี๋ยวผมจะมา review ให้ฟังแล้วกันวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงนี้ถ้าใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ใครใจดีก็ Subscribe ให้ผมด้วยกับสำหรับ channel เล็กๆวันนี้ก็ขออนุญาตมาพูดถึงซีรีส์ที่ผมมาดูแล้วกันผมว่ามีความสุขอย่างไรกันบ้างวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ Yeah.